สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool พบกันอีกครั้งในเรื่องราวของ หุ่นยนต์ดูดตะกอนทำความสะอาดสระว่ายน้ำนะครับ Robotic Cleaning Swimming Pool นะครับวันนี้นะครับ นำเสนอเป็นนะครับสายพันธุ์ ยู เอส เอ นะครับอเมริกันพันธุ์แท้นะครับวันนี้มาในรูปแบบของตัวสีน้ำเงินแบบนี้ นะครับแน่นอนนะครับ เขาคนนี้นะครับ จะเข้ามานะครับ ทำให้วงการสระว่ายน้ำ ของเมืองไทยคึกคักมากยิ่งขึ้น ในราคาที่พิเศษสุดกว่าใครแน่นอนนะครับโปรดติดตามนะครับในตอนต่อไปว่าราคาจะถูกเท่าไหนนะครับ ถูกอย่างเดียวนั้นไม่เพียงพอนะครับที่จะทำให้นะครับ สามารถนะครับอยู่ในตลาดได้นะครับอย่างยั่งยืนนะครับแน่นอนเขาต้องมีทีเด็ดนะครับ เขามาพร้อมด้วยนะครับอุปกรณ์นะครับ ในตอนนี้จะเป็นการนำเสนออุปกรณ์นะครับซะก่อนนะครับตอนถัดไปเดี๋ยวดูการปล่อยลงไปในน้ำนะครับอุปกรณ์ที่มีมาด้วยเลยก็โอเคเริ่มจากนะตัว ต้นทางเลยนะ ในชุดนี้เราจะมีนะครับตัวโอเค power supply แบบนี้นะหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีนะตัวนี้ power supply ตัวนี้นะครับ อ่าเป็นไฟ หนึ่งร้อยสิบโวลต์นะครับตามสไตล์อเมริกันนะครับโอเคก็จะมีตัว transformer นะครับแปลงจากสองร้อยนะครับยี่สิบเป็นหนึ่งร้อยสิบโวลต์นะครับให้ไปด้วยนะครับ จากนั้นนะครับก็จะมาในส่วนของ power supply นะครับนิดนึงนะ โอเคตัวนี้มี cycle time นะครับ cycle time ก็นะครับ cycle หนึ่งก็คือหนึ่งชั่วโมง cycle สองก็สองชั่วโมงนะครับมี start stop นะครับเวลาทำงานก็ขึ้น run นะ โอเคด้านข้างนี้นิดนึงนะโอเค ก็จะมีนะครับสวิตช์ on off อยู่นะครับ ลูกค้าบางท่านบอกว่า เปิดไฟแล้วใช้งานไม่ได้เลยนะครับต้องเปิดสวิตช์ตรงนี้ก่อนนะ โอเค on off ตรงนี้นะครับหนึ่งศูนย์ตรงนี้นะครับ โอเคจากนั้นเรามาดูที่ตัว robot นะ robot ตรงนี้นะครับจะมีความพิเศษในการปรับตำแหน่งด้วยตัวนี้ด้วยเช่นกันนะ หนึ่งสองตัวนี้นะครับหนึ่งสองตัวนี้ก็คือโอเคตำแหน่งที่หนึ่งนั้นนะก็คือ อ่าปรับมุมนั่นเองปรับมุมการเคลื่อนที่นะครับต้องใช้นะครับสกรูนะครับขันออกแล้วก็ปรับตัวนี้นะโอเค อ่าเดี๋ยวเราค่อยเจาะลึกกันอีกรอบหนึ่งนะฮะโอเค ก็จะมีโฟดตัวนี้นะครับ ทำหน้าที่ในการไม่ให้สายมันนะครับพันกันนะตัวนี้นะครับมาแบบเป็นล้อแบบนี้เลยนะครับการเคลื่อนที่นะครับสะดวกนะครับ ภายใต้การใช้พลังงานที่เท่ากันนะครับแต่ถ้าเป็นล้อแบบนี้มันก็จะเคลื่อนที่ไปได้ดีกว่านั่นเองนะครับโอเค ก็จะมีนะครับคู่มือนะคู่มือไปให้ด้วยแล้วก็มีตัว สายตัวนี้นะครับ ตัวขนาดเล็กนี้มีสายนะครับความยาวสิบสามเมตรด้วยกันนะครับ สิบสามเมตรก็จะสระประมาณสัก ยาวสิบกว่าเมตรนี่ก็ใช้ได้ดีครับ โอเคตัวนี้เป็น เคเบิลนะครับก็จะมี terminal แบบนี้นะครับโอเค ชิ้นส่วนประกอบนะครับเดี๋ยวเราเปิดดูนะครับข้างในกันนิดนึงนะครับว่า โอเคผ้ากรองข้างในนั้นเป็นแบบไหนนะครับเวลาการเปิดก็นะครับ ตรงนี้เลยนะฮะ โอเคนะ ง่ายๆเท่านั้นเองนะ เปิดเข้าไปดูข้างในกันนะครับยนต์โฉบนะ โอเค เปิดออกมานะครับเราจะเห็นตัวมอเตอร์นะครับเป็นแบบนี้นะครับโอเค ด้านข้างนี้นะครับสามารถปรับได้อย่างที่เราบอกเมื่อกี้นะครับนั่นคือปรับทิศทางการหมุนนะครับการเดิน นั่นเองนะครับเรามาดูส่วนที่พระเอกส่วนหนึ่งนะครับ ในจุดนี้นะครับเราเราจะเห็นนะครับ เป็นกองระบบนะครับกองถุงกองผ้านะครับมีสองถุงด้วยกัน นะครับโอเค สไตล์งานจาก ยู เอส เอ จะทำออกมาคล้ายๆกันนะครับแบบนี้ก็ ดูแลง่ายล้างง่ายนะครับถอดนะครับผมชอบนะครับแบบกองผ้าผมว่ามันละเอียดดีนะก็ ตะกอนเยอะๆก็ดักได้ดีเวลานะครับ สูบดักขยะได้เรียบร้อยก็นะครับแกะนะครับที่ถุงผ้าไปตัวนี้นะครับคือถอดออกมาแล้วก็ดึงออกไปล้างนะครับทำความสะอาดง่ายๆนะครับโอเคถุงผ้านะครับอะไรก็มีนะครับจำหน่ายด้วยนะโอเค นี่คือชิ้นส่วนภายในง่ายๆนะครับไม่สลับซับซ้อนนะครับในราคาที่พิเศษสุดคุ้มนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับถูกและดีนะครับมีที่นี่วินวินพูนะครับเราสรรหาอุปกรณ์สระว่ายน้ำนะครับเข้าสู่วงการนะครับอย่างไม่หยุดยั้งนะครับก็ เพื่อพี่น้องคนไทยของพวกเรานะครับได้มีโอกาสเข้าถึงนะครับเทคโนโลยีดีๆในราคาที่ถูกลงแน่นอนนะครับแล้วพบกับผมพิชานะครับในตอนถัดไปนะครับจะปล่อยลงในน้ำให้ดูว่าโอเค ที่คุณพิชาบอกว่าถูกมันทำงานได้จริงไหมมันทำงานได้ดีไหมนะครับ ดีแน่นอนครับผ่านการันตีจากผมปีชาแน่นอนนะครับนี่คืออาชีพของผมนะครับโอเควันนี้นะครับภูมิใจนำเสนอนะครับ robotic นะครับยังไม่ได้บอกชื่อเสียงเรียงนามของเขาเลยนะครับไม่ได้เน้นยี่ห้ออะไรมากมายนะครับ robotic ตัวนี้นะครับเป็น ยู เอส เอ นะครับ Waterboat นะครับ Waterboat นะครับโอเคนะครับ สำหรับผมปีชาวันนี้นะครับมีเท่านี้นะครับ พบในผมในในตอนถัดไปนะครับ robotic ตัวนี้นะครับในการปล่อยลงน้ำนะครับตอนนี้มีเท่านี้สวัสดีครับ